เอาไปดูการจัดกิจกรรมเนื่องในวันแรงงานแห่งชาติกันบ้างค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะจัดงานเนื่องในวันแรงงานแห่งชาติประจำปี 2568 อุบลราชธานีเมืองศรีสินแรงงานดีชีวิตปลอดภัยมีวินัยในการทำงานค่ะ นายภูสิทธิ์น้อยโสภากุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันแรงงานแห่งชาติประจำปี 2568 ภายใต้คำขวัญอุบลราชธานีเมืองศรีสินแรงงานดีชีวิตปลอดภัยมีวินัยในการทำงานที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนอุบลวิทยาคมโอกาสนี้จังหวัดอุบลราชธานีได้คัดเลือกสตรีดีเด่นด้านแรงงานประจำปี 2568 เพื่อยกย่องและเชิดชูเกียรติสตรีที่มีความมุ่งมั่นทุ่มเทและเสียสละในการทำงานมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาองค์กรและสังคมตลอดจนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่แรงงานสตรีคนอื่นๆในงานยังมีการอ่านสารจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนื่องในวันแรงงานแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2568 วันที่ 1 พฤษภาคม 2568 ถึงผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศ ความตอนหนึ่งว่ารัฐบาลภายใต้การนำของพณท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรและรองนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลซึ่งกำกับดูแลกระทรวงแรงงานได้ยืนยันความมุ่งมั่นในการยกระดับชีวิตของพี่น้องแรงงานโดยให้กระทรวงแรงงานเป็นหัวใจในการผลักดันนโยบายแรงงานของประเทศให้เป็นรูปธรรมเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาทั้งด้านสังคมและด้านเศรษฐกิจของประเทศ
ด้านนายประกรณ์เชนภูลสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวค่ะว่านับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2533 เป็นต้นมาวงการแรงงานทั่วโลกให้ถือวันที่ 1 พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันแรงงานสากลหรือเมเดย์และได้กำหนดให้เป็นวันหยุดตามประเพณีสำหรับลูกจ้างและกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานีได้ร่วมกับหน่วยงานราชการชมรมรัฐวิสาหกิจและเอกชนสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดอุบลราชธานีโดยมุ่งหวังให้มีการพบปะและทำกิจกรรมที่เป็นสาธารณประโยชน์ร่วมกันค่ะ นี่นะคะวันแรงงานนะคะพี่น้องชาวที่แรงงานนะคะอันนี้ไม่ได้หมายความว่าใช้แรงงานในกลุ่มที่เป็นแบบผู้ใช้แรงงานเท่านั้นนะคะก็ยังมีกลุ่มอื่นๆด้วยนะคะก็คือ
ค่ะ อืมค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ในงานเอกชนต่างๆเหล่านี้นะคะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญนะคะในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยนะคะเพราะนั้นในทุกปีนะคะ1พฤษภาคมนะคะก็จะเป็นการเชิดชูเนาะให้กับพี่น้องแรงงานนั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ถูกค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้เป็นยังไงกันบ้างมาคอมเมนต์กันหน่อยนะคะว่า
อืม แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้วันนี้ได้หยุดไหมไปเที่ยวที่ไหนหรือเปล่าค่ะ
ไปไหน ใช่ค่ะเผื่อว่าคือได้ยินข่าวมาว่าบางท่านก็ขออนุญาตแบบลาต่อก็มีนะคะเพราะจะได้หยุดยาว
อ๋อเพราะวันนี้วันพฤหัส <chuckles> ค่
จะได้หยุดยาวไปเลยนะคะเผื่อว่าจะได้ไปเที่ยว
ค่ะ อืม
ไปที่ไหนอะไรยังไงอัปเดตกันมาได้นะคะรวมไปถึงถ้าช่วงนี้ทุกท่านเดินทางอยู่ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเนาะระมัดระวังเรื่องของฝนฟ้าอากาศด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ